โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า They are coming coming นะฮะ เหมือนเดิมนะอยู่กับผมเฟรมคิง มาทุกคนเดี๋ยวผมเล่นให้ดู เป็นเกมเกี่ยวกับ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะฮะ ตั้งชื่ออะไรดีเฟรมคิง เอฟ เค ก็พอแล้วขี้เกียจพิมพ์เยอะ มาเดี๋ยวผมต้องแบบตัดคลิปมันดีขึ้นนะ ที่ผ่านมานี่คือแบบ ตัดคลิปแบบลวกๆอะงานเผานะฮะ โอเควันที่หนึ่งนะฮะ เปลี่ยนกระสุนก่อนนี่ไงเขาจะมี ปืนให้สองกระบอกนะอันนี้ปืนอะไร ลูกซองนะฮะโอ้โหได้ทัน แล้วก็มีปุ่มเตะฮะอือหือ ตายนะฮะ อุ้ยอันนี้คือปืนพก เราดูเอ้าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าปืนพกมันหมดตอนไหน มันไม่มีนัดบอกเหรอ ตรงนี้มันน่าจะเป็นระเบิดฮะทุกคนตรงข้างล่างเนี่ย น่าจะเป็นการระเบิดฮะ อะไรอะ ตรงป้ายเนี่ยอ่านว่าอะไรจำไม่ได้ฮะเราตั้งตัวนี้ก่อน มันอันนี้จะเป็นที่ กันซอมบี้นะ อุ้ย มานี่น้อง แตกนะฮะ สาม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 ฟรีไฟ <laughs> สามศพ มาเร็ว เฮ้ยมีมีดด้วย
Wow.
แทงนะ สวยงาม เอาตายหรอ ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท อู้ เอามาซื้ออย่างอย่างอื่นได้นะฮะซึ่งผมเอามาซื้ออะไรดี เป็นอย่างนี้ก่อนเฮ้ยปืนนี้ปืนไหม นี่สวยงาม แล้วก็มาอัปเกรดความเร็วนะฮะ สวยงาม เฮ้ยผมจะซื้อเนี้ยเนี่ยนะ ไปกันถนนอะ ตังค์ไม่พอนะ ไม่เปลี่ยนจาก มาเป็นปืนนี้ ผู้รอดชีวิตนี่คือไง พันธมิตรเอ้ย มีพันธมีพันธมิตรด้วยเหรอ น่าจะเป็นบัดดี้นะ โอเคผมมาแล้ว ฮะฮะ อุ้ย ปืนนี่โคตรแรง มาเลยครับพร้อมแล้ว โอ้โหแรงจริง YouTube มันจะแบนผมไหมเนี่ยมันเลือดสาดขนาดนี้ โอ้ย Enjoy ครับผม มาเลยเลย มาเลยครับน้องอือหือมันเหลือเกิน ลองใช้ระเบิดดีหนึ่งครั้ง ปึ๊บ โอ้โหแม่นจังเลย หมดแล้วเหรอ โอ้โห หมดไวมาก สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาท เหมือนเงินจะเพิ่มเยอะขึ้นเลยนะ มาเรามาซื้อเลย ซื้อ ที่วางอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ อันนี้แหละชุดเคมี นานมาแล้วฉันมักจะเห็น ด็อกเตอร์ลีแฮมใส่ชุดนี้เข้าและออกจากห้องใต้ดิน คุณต้องการที่จะลองมันไหม บางทีซอมบี้อาจทำให้คุณตาบอด ประเภทรายการชุดต่อสู้เกาะอุ้ย มีการป้องกันสารเคมีด้วยฮะ เฮ้ย มีธนูด้วย
Wow.
อุ้ย หลายอย่างนะ หืม เฮ้ย ชุดนักฆ่า อะไรครับเนี่ย อุ้ย สไนก็มีนะ ผลละอย่าง ปืนไฟ โอ้โห เยอะมาก ดาบนู่นนี่นั่น อย่างเยอะ มีเลื่อยด้วย เครื่องบิน โอ้โห โคตรเท่ เดี๋ยว ผมลืมซื้อของ ลืมซื้อของ โอ้โห จบข่าวเลย มันกลับไปซื้อของไม่ได้หรอ โอ้ย แซด มา เราตั้งทางกันต่อ มา ซอมบี้ เข้ามาเลย อุ้ย ซอมบี้ใส่หมวกกันน็อก ปึ๊บ อุ้ย ถีบไปโดน โอ้ ตายยากมาก โอ้โห ลุกขึ้นมาด้วย โอเค ตายหมด มันจะมีซอมบี้ที่วิ่งได้ป่าวะ ผมไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ มา โอเค สามร้อย โอ้ เยอะมากๆ มาซื้อไม้ไปด้วย ชุด ธนู ผมเก็บตังค์ไปซื้อธนูดีกว่า อยากลองใช้ธนู เฮ้ย มีพลั่วด้วย มีที่ขุดด้วยนะ ว้าว อยากลองใช้ธนูเป็นยังไง ราคาแปดร้อยนะ วันที่สี่นะฮะตอนนี้ มา เร็วเราก็ต้องตั้งอันนี้ คือเราต้องป้องกันไม่ให้ซอมบี้มันไป พังข้างหลังใช่ไหม โอเค ได้ไปเลย เท่าไหร่แล้วกี่บาทแล้ว โอ้ แปดร้อย โอ้ สวยงาม แปดร้อยนะฮะ มานี่เลย เฮ้ย มีดพันหนึ่งเหรอ แพงไปเปล่า นี่ จัดให้นะฮะ เฮ้ย มีดที่เราใช้มันชื่อว่ามีดปอกผลไม้ อู้ เฮ้ย เร็วเลยเนี่ย เร็วอยู่นะ โอ้โห <laughs> เอ้ย ได้อยู่ ถือว่าใช้ได้ มันก็ยิงเร็วอยู่นะ เฮ้ย ใช้ได้ เข้าหัวนะฮะ นี่ นี่ล่วง เฮ้ย เฮ้ย มันอ้วกได้ทุกคน มันมีซอมบี้อ้วกได้ อ้วกเหรอฮะ โอ้ย มาเป็นฝูงละ ผมต้องหาปืนอะไรที่แบบ มันมีปืนไหนที่มันยิงทะลุได้ปะ มันมีซอมบี้อ้วกข้างหลังอะ มันเริ่มมาใกล้ฐานแล้วทุกคน เฮ้ย ตายหมดยัง โอเค ควรจะตายหมด เฮ้ย ปืน เอาตังค์ซื้อปืนดิ ผมว่าปืนนี้นะ คา อันเนี้ย ปืนอะไรวะ เฮ้ย มีหมาด้วย อืม เดี๋ยวผมจะเอาตังค์ไปซื้อปืนนี้ ราคาพันสองนะฮะ โอ้โห ตังค์เรามีกี่บาทแล้วเนี่ย พันแปดนะฮะ ยังไม่พอซื้ออีกเนี่ย ไปกันต่อ วันที่เจ็ดแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ย มันวิ่งแล้ว มันวิ่งแล้ว มันวิ่งแล้วทุกคน มันวิ่งแล้ววันที่เจ็ดอะ โอเคฮะ เรามาซื้อปืนใหม่กันดีกว่า โอ้ย นี่ไง ปืนนี้ เราเหลืออีกเจ็ดร้อยฮะ เจ็ดร้อยบาทเลยดิ ของก็เริ่มแพง อุ้ย สิ่งกีดขวาง โอ้ คอนกรีต น่าสนใจนะ อุ้ย เดี๋ยวผมซื้อหอกมาด้วย ซื้อคอนกรีตก่อน อ่า เราจะเปลี่ยนจากธนูนะฮะ เป็นอันนี้แล้วกัน โอเค วันที่แปดนะฮะ วันที่แปดแล้ว ตั้งกำแพงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน มาตรงนี้เลย ถือว่าใช้ได้นะ อุ้ย เฮ้ย โหดมาก ปืนนี้โหดมาก เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย โหดทะลุฮะ โหดมากปืนนี้ มีกี่นัดสอง
Wow.
สาม สี่ ห้า อ๋อมีห้านัดห้าปืนนี้ หนึ่ง โอ้โห โว้ย โหดจัด เลยดิ สิ่งเก็บของที่ ที่ถูกแทง อ่ะ ซื้อไป แต่เรายังไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร วิ่งมาเหรอน้อง อืม มาเร็วครับ เรามีแค่ตอนไหนเราก็อุ้ยบอส อุ้ย บอสมันมีบอสด้วยทุกคน บอสเหรอฮะบอสเหรอฮะ อุ้ยบอสล่วงง่ายมากเลย คิดว่าแน่ มา เจอหอกผม มาเร็ว เฮ้ยซอมบี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนไม่ไหวละ ทุกคนครับผม
ผมคือเรียบร้อยผม
ตาย <laughs> ผมตายแล้วทุกคน โอ้ยตายแล้วจบข่าวเลยโดนกิน โอเคทุกคนผมกลับมาละ หลังจากที่เล่น กลับมาเล่นอีกเนิ่นนานนะกว่าจะถึงด่านที่ตัวเองเล่น มาผมได้ปืนใหม่ไปแล้วนะปืนเจาะเกราะ บอกเลยนะว่าซอมบี้ตัวสีที่มันใส่ชุดเกราะหนาๆนี่โหชิบหาย มา ตั้งก่อน ปืนใหม่ผม มีหมาด้วย เฮ้ยทุกคนเราไม่ออกมาเลยตายฮะ ตายครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า